สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนของรถเข็นเด็ก BRONCO APOLLO นะครับ รถเข็นเด็ก BRONCO APOLLO รุ่นนี้ก็มี 2 สีนะครับ สีเทาดำกับน้ำเงินดำนะครับ อย่างที่บอกครับในเซ็ตของแถมเราก็จะแถมตัวเบาะรองนอน Baby Support ตัวท็อปของเราเนี่ยครับ เป็นที่ทำมาจากผ้า Super Soft Spandex นะครับเอาละครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวคันสีเทาแล้วกันนะฮะ ครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นรถเข็นรุ่น Luxury ของเราเลยนะครับผม มันเป็นรถเข็นที่สามารถเข็นได้ 2 ทางทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวตั้งแต่หลังคาลงไปถึงล้อเลยแล้วกันนะครับ ตัวหลังคาของเราเนี่ยด้านในก็จะเป็นผ้าที่ใช้ทำร่ม UV มาซับด้านใน รับรองว่าป้องกันแสงแดดได้แน่นอนครับ หลังคาเนี่ยสามารถขยาย คุมบังแดดได้กว้างมากๆนะครับครอบคลุมมากๆสำหรับประเทศไทยนะครับกว้างขนาดนี้เลยนะครับปิดมาถึงนี่นะครับ มีช่อง peekaboo ด้านบนนะครับ เป็นระบบ magnetic นะฮะปิดโดยแม่เหล็กครับ มีช่องระบายอากาศตรงนี้นะครับ ผ้ารถเข็นทั้งคันเนี่ยถอดซักออกไปได้เลยนะครับ อันนี้ช่องระบายอากาศนะครับ อากาศก็ flow มากๆนะครับ มันเป็นรถเข็นหลังคาสูงครับผม อากาศด้านในใต้หลังคาจะเย็นมากๆนะครับ ตัวเบาะที่นั่งเนี่ย จะทำมาจากพลาสติก ABS เกรดผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นะครับผม ด้านหน้าก็จะมีที่กั้นตก ให้นะครับ ตัวนี้สามารถถอดออกได้เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วเราใส่ก็ใส่เข้าไป รุ่นนี้ความพิเศษของมันคือขนาดของเบาะนะครับ ด้วยขนาดความยาวของที่นั่งเนี่ย ยาว 90 เซนนะครับ ตรงนี้ยาวถึงตรงนี้ 90 เซนนะครับ ความกว้างของเบาะ 35 เซนมาตรฐานรถเข็นนะครับผม ปรับขึ้นลงได้ 3 ระดับนะครับ ด้านหลังก็จะมีตะกร้าใส่ของที่ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเบรกครับ ล้อรถเข็นเนี่ย มีโช้คหน้าโช้คหลังให้นะครับ อยู่ในเฟรมเลยนะครับ ล้อหน้าก็จะอยู่ใน โครงนะครับ สามารถถอดล้อออกได้ด้วยมือเปล่าทั้ง 4 ล้อนะครับ เสียบก็เสียบเข้าไปเลย ล้อหลังก็เช่นกันครับ ตัวนี้นะครับ เวลาจะปรับ เห็นหน้าลูกก็แค่ยกสลับที่นั่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ข้อดีของเฟรมแบบนี้นะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ครับ จริงๆรถเข็นเด็ก2ทางเนี่ยจะมีแบบ2ประเภทนะครับผม ก็คือเป็นแบบสวิตช์ที่นั่งกับสวิตช์ก้านสวิตช์ก้านเข็นตัวนี้ครับ จริงๆเฟรมที่เป็น สลับที่นั่งแบบนี้จะแข็งแรงกว่าสวิตช์ก้านนะครับ เพราะว่าสวิตช์ก้านเนี่ยมันจะ ข้อต่อมันเยอะเอาง่ายๆครับมันเลยให้ความรู้สึกโกงเก้งหน่อยแล้วก็ในเรื่องของการเข็นเนี่ยแบบนี้จะดีกว่าสวิตช์ก้านแบบนี้ดีกว่าอย่างไงก็คือล้อหน้าของเฟรมรถเข็นมันยังเป็นล้อหน้าเสมอไม่ว่าเราจะปรับทิศทางเข็นในหน้าลูกหรือเข็นหน้าออกแต่ส่วนสวิตช์ก้านเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเอาล้อหลังนะครับมาเป็นล้อหน้า ซึ่งมันเป็นล้อ fix นะครับล้อหลังเนี่ยเวลาเราจะตีวงมันค่อนข้างกว้างถ้าเกิดเราเข็นในที่ที่แบบแคบๆหรือในฝูงชนอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยสะดวกนะครับตัวนี้ก็พับเก็บง่ายๆเลยครับ รุ่นนี้เป็นรถใหญ่ที่พับเล็กนะครับทำไมผมถึงบอกอย่างนั้นปกติแล้วรถที่เป็นแบบเข็นเห็นหน้าหลังหรือเข็นหน้าลูกเนี่ย เวลาพับแล้วมันจะขั้นตอนยุ่งยากแล้ว พับแล้วออกมาใหญ่ตัวนี้สามารถพับแล้วไว้ในอีโคคาร์ได้สบายเวลาพับก็ง่ายๆครับตรงนี้จะมีปุ่ม2ปุ่มนะครับจะมีปุ่มเล็กกับปุ่มใหญ่ปุ่มเล็กเพื่อปลดล็อกปุ่มใหญ่เราต้องบีบปุ่มเล็กเข้าแล้วบีบอย่างนี้นะ เรามาดูวิธีการพับเลยดีกว่าครับ พับแค่นี้เองครับรุ่นนี้สามารถลากเข็นได้นะครับ เหมือนรุ่นไฮบริดไฮบริดนี่เป็นการเข็นตอนนี้เราเป็นเชือกในการลากเข็นนะครับ เพราะรถเข็นเนี่ยหนัก 8.9 โลนะครับผมรับน้ำหนักได้มากกว่า 30 กิโลกรัมนะตัวนี้แต่จริงๆแล้วในการใช้งานจริงๆครับ เด็ก 30 กิโลนี้ก็เด็กโตแล้วนะเวลาการรถเข็นยิ่งง่ายเข้าใหญ่ครับรุ่นนี้ ดึงออกนิดนึงครับยก ไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงตัวเล็กไม่ค่อยมีแรงก็กางได้สบายมากครับสำหรับรถเข็นเด็ก Bronco APOLLO ของเราแบบ แล้วตัวเนี้ยเวลาไปร้านอาหารยิ่งสะดวกมากรุ่นเนี้ยเพราะว่าที่นั่งเนี่ยสูงจากพื้น 56 เซน มันเหมือนกับว่า เรามีเก้าอี้กินข้าวเด็ก อีกชุดหนึ่ง ที่แบบเคลื่อนที่ได้เลยครับ
ซื้อสินค้ายี่ห้อ ซีออฟคนพม่า ที่ซื้อแล้ว20
เรามาดูชุด Full Set รถเข็นเด็ก Bronco APOLLO กันเลยดีกว่านะครับชุด Full Set ก็จะมีเพิ่มตัว Car Seat Bronco HVR X1 พร้อมฐาน ISOFIX เข้ามาอีกตัวเนี่ยครับทั้งเซตนี้เลยนะครับเชื่อมต่อกับเฟรมรถเข็นเด็ก Bronco APOLLO โดยใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับทำมาพิเศษโดยเฉพาะกับ Car Seat รุ่นนี้ครับจริงๆรถเข็นเด็ก Bronco APOLLO ของเราเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ Car Seat ได้อีก2แบรนด์นะครับแบรนด์แรกคือแบรนด์ Maxi Cosi กับแบรนด์ Bugo นะครับสองแบรนด์นี้เราก็จะทำอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยมา พิเศษอีกแบบหนึ่งเลยครับไม่เหมือนกับตัวนี้นะครับ เรามาดูวิธีการเชื่อมต่อเลยดีกว่าครับก็คือยกตัวที่นั่งออกมาเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่อะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ ที่เฟรมรถเข็นเลยครับ ตัวคาร์ซีทนี่ก็จะติดอยู่ที่รถนะครับเราก็ยกออกมาได้ง่ายๆนะครับมาเสียบที่ รถเข็นแทนนะครับ เวลาใช้งานจริงก็จะสะดวกสบายมากๆนะครับ คาร์ซีทสามารถล็อกเข้ากับเฟรมรถเข็นได้นะครับ เวลาล็อกแล้วก็ยกขึ้นมาก็จะติดขึ้นมากับเฟรมรถเข็นเลยนะครับ ก็เข็นไป ได้สบายเลยนะครับ เวลาจะขึ้นรถแล้วปุ๊บก็ง่ายๆเลยครับ ปลดล็อกคาร์ซีทนะครับ ยกออกจากเฟรมรถเข็นเสร็จก็ไปไว้ที่ ฐานของคาร์ซีทที่อยู่ที่รถนะครับ ตัวนี้ก็พับเก็บหลังรถได้เลยครับ สะดวกสบายมากเลยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดสนใจก็ทัก inbox มาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ